สถานีพัฒนาที่ดินหนองบัวลำภู จัดงานวันหมอดินอาสา 10 กุมภาพันธ์ 2566 พร้อมเชื่อมโยงสัญญาณการถ่ายทอดสด 76 จังหวัดทั่วประเทศ โดยมีดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานเปิดงาน วันหมอดินอาสา กรมพัฒนาที่ดิน ปี 2566 ภายใต้หัวข้อ หมอดินอาสา นำพาการผลิต พิชิตตลาดผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศภายในสถานีพัฒนาที่ดินหนองบัวลำภู ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู นายไพบูลย์ จันทอุทัย ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินหนองบัวลำภู พร้อมด้วยข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของสถานีพัฒนาที่ดินหนองบัวลำภู กลุ่มเกษตรกร หมอดินอาสาทุกอำเภอร่วม 100 กว่าคน รอชมสัญญาณการถ่ายทอดสด 76 จังหวัดทั่วประเทศ โดยมีดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงาน วันหมอดินอาสา กรมพัฒนาที่ดิน ปี 2566 พร้อมกับผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมเป็นเกียรติในงาน ณ โรงแรมยูเพลส มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ในโอกาสนี้ ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กล่าวว่า เครือข่ายหมอดินอาสาของกรมพัฒนาที่ดิน เป็นเกษตรกรที่มีจิตสาธารณะที่ช่วยเหลือเพื่อนเกษตรกร ในการปรับปรุงบำรุงดิน และฟื้นฟูทรัพยากรดินให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน ซึ่งปัจจุบันมีหมอดินอาสาจำนวน 77,688 ราย หมอดิน 354 ราย ถือเป็นหนึ่งในเครือข่ายเกษตรกรที่ใหญ่ที่สุดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีความสำคัญ จึงกำหนดให้มีวันหมอดินอาสาขึ้นในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ของทุกปี โดยในปี 2566 นี้ได้กำหนดหัวข้อของวันหมอดินอาสาว่า หมอดินอาสานำพาการผลิตพิชิตตลาด เพื่อแสดงถึงการยกระดับและพัฒนาเครือข่ายหมอดินอาสาให้เป็นผู้ประกอบการ โดยในปัจจุบันการหาช่องทางการตลาด หรือการผลิตที่ตอบสนองความต้องการของการตลาด และผู้บริโภคเป็นสิ่งสำคัญถือเป็นการดำเนินการที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ที่ 1 ตลาดนำการผลิตที่เร่งส่งเสริมด้านการตลาด ผลักดันให้สินค้าเกษตรมีคุณภาพและมาตรฐานตามที่ตลาดต้องการ การจัดงานวันหมอดินอาสาในวันนี้จึงเป็นการรวมพลังหมอดินอาสาทั่วประเทศที่เป็นต้นแบบการพัฒนาพื้นที่การเกษตร สามารถพิชิตตลาดได้อย่างเข้มแข็งนำมาซึ่งเป็นความมั่นคงของเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย ซึ่งหมอดินอาสาเป็นฟันเฟืองสำคัญในการร่วมผลักดันให้ภารกิจของกรมพัฒนาที่ดินบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ จึงต้องขอขอบคุณเครือข่ายหมอดินอาสาที่ร่วมกันขับเคลื่อนงานด้านการพัฒนาที่ดินให้เห็นผลเป็นที่ประจักษ์อย่างเป็นรูปธรรม และขอชื่นชมกรมพัฒนาที่ดิน โดยเฉพาะสถานีพัฒนาที่ดินทั้ง 77 จังหวัด ที่ส่งเสริมและพัฒนาเครือข่ายหมอดินอาสาให้มีความเข้มแข็ง พร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนภาคการเกษตรต่อไป ในขณะที่สถานีพัฒนาที่ดินหนองบัวลำภู นายไพบูลย์ จันทอุทัย ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินหนองบัวลำภู กล่าวถึงกิจกรรมและความสำคัญของหมอดินอาสาที่เป็นทั้งผู้ผลิต ผู้แนะนำ และเป็นผู้จำหน่าย จึงจัดให้มีงานวันหมอดินอาสากรมพัฒนาที่ดินปี 2566 เป็นงานที่กรมพัฒนาที่ดินจัดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเชิดชูเกียรติแก่หมอดินอาสาที่สร้างคุณประโยชน์ต่อสาธารณชนมาอย่างยาวนาน อีกทั้งยังจัดให้มีกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างหมอดินอาสาและเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดิน สร้างขวัญกำลังใจและแนวทางในการช่วยเหลือดูแลกันและกันของหมอดินอาสา รวมทั้งการสร้างความเข้มแข็งให้กับเครือข่ายหมอดินอาสา โดยกิจกรรมภายในงาน มีการนำเสวนาความรู้ใหม่ด้านเทคโนโลยี การพัฒนาที่ดิน การจัดนิทรรศการ การจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร การประกาศยกย่องหมอดินอาสาที่มีผลงานดีเด่น และการแข่งขันกีฬามหาสนุกของหมอดินอาสาทั้ง 6 อำเภออีกด้วย
ผมนายไพบูลย์จันทอุทัยนะครับผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินหนองบัวลำภู วันนี้นะครับวันที่ 10 กุมภาพันธ์ เป็นวันหมอดินอาสานะครับ ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินได้จัดมาเป็นปีนี้เป็นปีที่2นะครับซึ่ง เราจัดพร้อมกันทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีการ ถ่ายทอดสัญญาณไปสู่พี่น้องหมอดินอาสา ทุกจังหวัดนะครับซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งของ หมอดินอาสาของพวกเรานะครับซึ่งหมอดินอาสาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับกรมพัฒนาที่ดินที่จะขับเคลื่อนงานและก็นโยบายต่างๆของกรมพัฒนาที่ดินนะครับซึ่งคอนเซปต์ของงานในปีนี้นะครับก็คือหมอดินอาสานำพาการผลิต พิชิตการตลาด ซึ่งตรงนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมากซึ่ง หมอดินอาสานี่จะเป็นผู้นำทางด้านการผลิต ทางด้าน การวางแผนการผลิตทางด้านการวางแผนการใช้ที่ดินนะครับแล้วก็ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่มีความปลอดภัยทางด้านอาหาร
ค่ะดิฉันนิตยาภากุลนะคะนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษจากสถานีพัฒนาที่ดินหนองบัวลำภูค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งวันดีๆของเราชาวพัฒนาที่ดินนะคะวันนี้เป็นวัน หมอดินนะคะวันที่10 กุมภานะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ เราก็ได้เชิญหมอดินนะคะมาร่วมงานนะคะสำหรับในการจัดงานในวันนี้นะคะ สถานีพัฒนาที่ดินหนองบัวลำภูนะคะก็ได้นำ หลักการในการ อบรมนะคะในการ จัดงานหมอดินอาสานะคะก็คือหมอดินอาสานำพาการผลิตพิชิตการตลาดนะคะ
ผมก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ว่าทั้งเจ้าหน้าที่สถานีเฮาก็มองเห็นความสำคัญ ก็เลยบอกว่าสิส่งเฮาเข้าประกวด เข้าประกวดก็แล้วแต่ทั้งเจ้าหน้าที่คณะกรรมการเป็นประกวดระดับเขต มื้อนี้ ยังไม่เห็นใบประกาศทีดี <laughs> ได้ข่าวว่าเป็นที่สองเนาะครับ ครับก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเป็นเกียรติของจังหวัดหนองบัวลำภูและเป็นเกียรติของพี่น้องเราอาสาหมอดินอาสาทุกท่านครับนี่คืออย่างสำเร็จไปได้ย้อนอย่างหนึ่งความพยายามความอุตสาหะความวิริยะหรือความเพียรที่ผมได้เฮ็ดมาจากพ.ศ. 2538 จนฮอดปัจจุบันจักปีแล้วพี่น้องคิดเบิ่งเอานี่แหละครับสิ่งที่ได้มาคืออย่างขวัญกำลังใจตัวนี้เอาไปยังอีพ่อเอาไปแลกยังบ่ได้แม่นบ่แต่เป็นขวัญกำลังใจในชีวิตหรือครอบครัวความเหน็ดเหนื่อยเกิดขึ้น แล้วเราก็ได้สมหวังสมเกียรติชื่อเสียงของเฮา วงตระกูลของเฮา ครับให้พี่น้องคิดคักๆว่าต้องทำอะไรทำให้รู้เป็นครูเขาต้องคิดถึงวงตระกูลเราเป็นหลัก แม่นบ่ครับ คิดถึงอาชีพเฮาคือเฮาอาชีพกร อาชีพเกษตรกรเต็มโตครับเต็มโตไม่ได้ไปขอไผ เอาไปประกวดนี่เอ้ยผมได้ที่สองที่สามบ่มี กับขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคณะกรรมการ ที่เพิ่นจะควรให้ครับ ขอขอบคุณครับ
ถ้าดินใน การผลิตก็จะเป็นนะครับได้ประสิทธิภาพ มีผลผลิตที่ ดี การตลาดก็จะพิชิตได้นะครับ
สุพัชรการแก้วสิงห์ ภาพและข่าว เพ็ญนภาทับซ้ายขวา รายงาน